หน่วยทหารและทุกภาคส่วนนะคะ เตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ที่สโมสรค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยมณฑลทหารบกที่ 18 ได้บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลศรีสองรักและศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าอุดรธานีพร้อมทั้งผู้นำชุมชนและมวลชนจิตอาสาค่ะเตรียมความพร้อมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและการช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยมีการตรวจความพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์ตลอดจนการซักซ้อมการปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพสูงสุด ขณะเดียวกันนะคะก็ยังได้มีการหารือถึงแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าเพื่อลดปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 และการเผาป่าในพื้นที่ซึ่งก็จะได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในการบูรณาการและประสานความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการประสานสอดคล้องระหว่างหน่วยงานเมื่อเกิดสถานการณ์จริงค่ะ ส่วนที่บ้านใหม่ไทยถาวรหมู่ที่ 5 ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการส่งมอบแผนงานโครงการประจำปี 2567 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะโดยมีผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ครูนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการดังกล่าวนะคะได้มีการนำ4แผนงานหลักได้แก่งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้ง4แผนก็เข้าดำเนินการในพื้นที่ตำบลทัพราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว มีแผนงานโครงการเพื่อสร้างความเจริญและความมั่นคงให้แก่ประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 ค่ะได้มีการเข้าดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน 2566 ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดียิ่ง การดำเนินการดังกล่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะส่งมอบแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจำนวน 1 โครงการค่ะได้แก่งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กที่บ้านใหม่ไทยถาวรหมู่ที่ 5 ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว